ใช่ค่ะ อยู่กลุ่มเดียวกัน
เดี๋ยวเจอกันวันที่11
11เจอกันอีก
สายบุญเหมือนกัน
ครับผม
พฤษภาเจอกัน
นี่ลุงเอง
ครับผม
มีเจ้าของบ้านอยู่ในนี้
มีเหรอครับ
มีค่ะ
ให้เขาหลังหนึ่ง
น้องเขาทำขายแล้วเขามาห้อยไว้เขามาอยู่เลยค่ะ
นึกว่าทำแค่โชว์
เนี่ยเขาอยู่จริงๆนะ
เขาโชว์ค่ะ แต่ว่าเขามาอยู่เลยค่ะ
เนี่ยตัวจริงเสียงจริง
จริงเขามาเลือกหลายหลังครับก็เลยสละเลย
อ๋อครับ
เห็นไหมคะ
ว่าจะแอบถ่ายยังไงรู้ไหม
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ
นี่ว่าจะแอบถ่ายอย่างนี้ ขึ้นไปอย่างนี้น้องเขาไปก่อน
นี่ค่ะ
วันนี้ย่านกพามาที่ตลาดอินโดจีน
ค่ะตลาดต้นไม้
ตลาดต้นไม้อินโดจีนนะฮะย่านก
ตลาดใหญ่ที่สุดของเมืองพิษณุโลก
โอ
ต้ลาดหลายร้อยไร่ค่ะ
อยากมาตั้งนานแล้วค่ะ ก็จะหนีลูกมาไม่มีโอกาส วันนี้ป้าแห้งย่าแห้งมาช่วยดู
พี่น้อย
กับพี่น้อย
ที่นี่พี่เลี้ยงเยอะ
ครับ
ถ้าสลับกันมาก็ประมาณ20 กว่าคนนะคะ
โอ้ <laughs> สบายเลยทีนี้
เพราะว่าตอนน้องลิมาค่ะ
ครับ
น้องลิมาก็คือสลับกันมา
อืม
ก็แย่งกันมา
ครับ
ไม่ต้องไปขอเลยแย่งกันมา
สบายเลย
อยากมาเลี้ยงอะไรอย่างนี้
น้องก็จะได้อยู่กับใครก็ได้เนาะ
วันนี้ ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ก็ให้สลับกันคนละอาทิตย์ก็จะได้คุ้นหน้าทุกคน
ครับ มาร้านสหายสายบุญของย่านกนะครับนี่
ใช่ ชื่อร้านงานสีไม้
งานสีร้านสีไม้โอ้
บ้านแม่นกเหรอนี่
บ้านนี่บ้าน <laughs>
บ้านแม่นกกี่ล้านนี่
บ้านนก
เขาบอก
กี
กี่ร้านแม่นกเนี่ยกี่
ยังไงแล้วว่ะ
่
ร้าน
นกน้อยทำรังแต่พอตัว
ล้านนะ
โอ
อ๋อ
แต่
้
ปู่คมบอกว่านกน้อยเล็กๆไม่
ครับ
ใหญ่ๆนกน้อย
ต้องหลังไหนเขา
นี่เอาน้องเหน่งมาอยู่ในนู้นเรียกมานี
หนึ่งสอง จะเอ๋มิเกล
่
เจอปูคม
มังกรครับ
เจอปู
สวัสดีนะครับ
น้องทำน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้
ค่ะนั่งทำเองเลยค่ะนั่งเพ้นสี
แมว
อืม
นั่งอะไรเอง
แมว
อาร์ตมากครับ
ใช่ค่ะ
อะขายหลังนึงได้ค่าคอมไหมนี่
<laughs>
<laughs>
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
170
179
เก่านะคะไม้เก่ามีค่าเลยนะคะเนี่ยค่ะ
อืม
มีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะคะสหายสายทำสายสายบุญของเราค่ะติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยหรือว่า
ส่งได้ทั่วโลก
ส่งได้ทั่วโลกค่ะ
ร้านสี
ค่ะส่งมาได้สั่งมาได้ค่ะ
อันนี้ 179
ใช่ครับผม
โอ้นี่ฮะ
นี่ เมื่อกี้นี้
งาน handmade นะ FC
ย่านกสั่งไปแล้วให้มังกรกับมิเกลคนละอันไปห้อยไว้ตรงหน้าโรงรถสั่งไปแล้วค่ะ เนี่ยเขาก็จะ
อันนี้จะเป็นช่างฝีมือในพิโลนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือผมจะรวบรวมช่างหลายๆคน
อื
แล้วเราก็ทำเอง
ม
นี่
ด้วยครับ
เนี่ย
ดูอันนี้ให้ได้
เป็นเปิดนี่ได้ด้วย
นี่หีบสมบัติ
เก็บของได้ครับ ของได้ นั่งได้เก็บสมบัติได้
นี่ เย้
อื
อันนี้เป็นบานหน้าต่างนะคะ
อ๋อเป็นไม้หน้าต่าง
บานหน้าต่างค่ะ
ไม้หน้าต่าง
ใช่
ปิด ผมก็มองอยู่
เนี่ย
อ๋อ
คุ้นๆโอ้แบบนี้ถ้าใครทำพวกร้านกาแฟแบบสวยๆเนี่ย
<laughs> เป็นบานหน้าต่างค่ะ ใช่
ใช่
ก็มาซื้อที่นี่ได้
อืม
ไปแต่งร้าน
นี่ ค่ะ
มาเหมาได้นะฮะมุมหนึ่งของร้านกาแฟ เนี่ยเซตนี้เลย
ดูมีที่นั่งเลยพี่เอก
เซตเดียวโชว์จบ
ใช่
ไม่เหมือนเพื่อนเนี่ย
เก๋ไก๋
เซตเนี่ยเมย์
พุทโธ
นะ
คาเฟ่ร้านก็เปิด
ร้านเก๋ด้วย
ร้านคาเฟ่
เนี่ยบานหน้าต่าง
สวยครับ
นี่บ้านแม่ครูไงลูกเมย์ ที่บ้านแม่ครูไปติดไปที่เรานั่งกัน
อืม น่ารักเนาะ พี่เหน่งนั่งหน่อย
เป็นจุดเซลฟี่ถ่ายภาพ นี่นะฮะ เรารู้สึกว่าเราได้มาอยู่พิษณุโลกบ้างแล้วนะ
นะ
<laughs> หลังจากที่อยู่ในบ้านมา1 อาทิตย์
เลี้ยงลูกไงลูกยังไม่คุ้น
เลี้ยงลูก ยังไม่หยุดตัว
ถ้าลูกคุ้นพี่เลี้ยงกิติมาศักดิ์แล้วเราจะได้หนีออกมา
วันละชั่วโมง2 ชั่วโมง
ได้วันละชั่วโมง
กิ่งไม้แห้งก็มีคุณค่า
ครับ
สวยงามได้
สวยงาม
<laughs> น่ารักอ่ะ
นี่อันนี้หูเขาตั้งได้นะคะ
หนู
ชอบอันนี้มาก เศษไม้ทุกชนิดมีคุณค่า
ครับ
มีร้านกาแฟร้านนึงแล้วก็ซื้อไปตั้ง
อ๋อนี่ไงนี่ตัวอย่าง
เห็นไหมนั่นไงหน้าร้านน่ะ
วัตถุดิบสำหรับร้าน
เนี่ย
กาแฟ
กิ่งไม้เรา
อืม
ทั่วประเทศนะ FC สั่งมาได้เบอร์นี้
เดี๋ยวเราจะไปตัดกิ่งไม้ข้างทางไปตลอดทาง
ได้เลยครับดูเป็นไอเดียได้
ก็เนี่ย อย่างเงี้ย เก็บช็อตพอดีเลย
กล้วยไม้แปลก
เมย์มาดู
กล้วยไม้กลิ่นทุเรียน
กล้วยไม้กลิ่นทุเรียน
กล้วยไม้กินทุเรียน
เป็นไปได้
มาซื้อกล้วยไม้
ขายเป็นโลหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วก็มาดูกล้วยไม้ทำไม
อ๋อ
อ๋อ
เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำไมกล้วยไม้กลิ่นเหมือนทุเรียนเลย มันจะทุเรียนมูซันคิง
ทุเรียนจริงๆอ๋อ
มูซังคิง
ลุงเน่งมูซันคิงเอกลักษณ์สัญลักษณ์เอกลักษณ์อัตลักษณ์เขาก็คือถ้ามูซันคิงของแท้ก็จะเป็นแฉกเป็น
พัน
ที่ก้นเลยทุกลูก
มูซังคิง
อ๋อ
เนี่ยค่ะของแท้เขา
โอ
ลูกเล็กลูกให้ญ่เขาก็จะเป็นอย่างนี้
ที่ ที่ว่าเป็นพันธุ์จากมาเลเซียใช่ไหม่
ใช ค่ะนี่แหละมูซันคิงเมื่อกี้ซื้อไปลูกนึงแล้ว
อืม แล้วนี่คือกินได้แล้วใช่ไหมครับเรียบร้อย
กินได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ
ลูกเล็กลูกเล็กนะ
ลูกเล็กแต่อร่อยมูซันคิง
อืม
เอาซื้อมูซันคิงหนึ่งลูกค่ะซื้อกล้วยไม้กลิ่นทุเรียนค่ะ
จากมาเลยเหรอเมย์
เอาลุงเน่งโกรธภูเยอะๆหน่อย โอเคนะ
ไม่
ปูมานี่หน่อย
ไม่ได้ต้นไม้ได้ทุเรียน
จะเคาะว่ากินได้หรือยังปู
เออกินได้หรือยัง
กินได้ทุกลูกใช่ไหมคะ
หลวมๆน่ะได้เลย
อ้าว
หลวมๆเออ
รวมไหม
อันนี้แน่นค่ะ
แน่น
เนื้อนี้แน่นค่ะ
เอาลูกเหน่งลูกไหน
เอาลูกไหนก็ได้
กินได้เลยใช่ไหม
ไปกิน
ไป เปิดเครื่อง เปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว
เครื่องปุ๊บแล้วก็กด
กดแล้วค่ะ280ค่ะ
มะละกอ
3 3 3ค่ะ
นะโอ้ยตองสาม้
โอ สองสามเลย
ตอง
3
เลข
สาม
3 3
เก้า
เลขสวยเลขสวย
เลขสวยนั่นนะ
ต้นเคลนะคะ เขาบอกว่าเป็นผักที่เป็น superfood ใบเขียว ร้านนี้ขายเยอะมากเลยค่ะ ปกติไม่ค่อยเห็นร้านไหนเอามาขาย
หมุนใส่มือแล้วก็กวาดคอ
อืม
คอนี่เป็นเม็ดๆเลยในลำคอ
วันนี้เมย์ก็จะมาหากะเพราแดงนะคะ
เขาก็จะใช้เนี่ยค่ะ เขาถูถูบดบดให้ขึ้นฟอง กะเพราแดงต้นเท่าไหร่ลูก กะเพราแดง เอาอย่างละ3 ต้น
เหมือนกะเพราแดงก็อร่อยนะ
ค่ะ
อร่อยหอม
หอม
หอมจะหอม
หอมฉุนค่ะหอมฉุน
มะเขือพวง
โหระพา
โหระพา
โหระพาแมงลักอะคะ10 บาท 10 บาททุกอย่าง
ต้นแค
ทุกอย่าง10 บาท
แมงลัก
ผักอีต
บ้านเราเรียกว่าอีตู่พอดีเลย
ู ผักอีตู เออนี่ยัง ผักอีตู
นครไทยเขาก็เรียกตู่เหมือนกัน
ต้นละ10 บาทนะคะ
อย่างละ3 ต้น3 ต้น แล้วอะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ <laughs> ยี่หร่าซะหน่อยยี่หร่า
เรียกอะไรย่าเนี่ย
กะเพราควายค่ะ
อย่ามองหน้าปู่ดิ
<laughs>
เรียกกะเพราควายค่ะ
ไปมองทางอื่น
กะเพราควายค่ะปู่ ยี่หร่าเอาไปผัดเผ็ด เอาได้
อะไรย่า
ปู่จะถามว่าต้นอะไร
ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มต้นอะไร
เพราะเวลาบอกปู่ทีไรปู่จะถามว่าขี้ใคร มะระขี้นก ไม่ใช่นกตัวนี้
อ๋อ
มะระขี้นก
เรามีลูกแล้วหน่อยหนึ่ง
ลูกเร็วจัง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปจิ้มน้ำพริกกะปิกัน
อ้าวใส่เสื้อสีเหมือนกันแล้ว
อยู่วัด
<laughs>
โอ้
อยู่วัดเดียวกัน
อยู่วัดเดียวกันปู่บอกอยู่วัดเดียวกัน
อยู่วัดเดียวกัน
โดยไม่ได้นัดหมาย
สังลีวัด เขาเรียก ชุดประจำตำแหน่ง
ชุดประจำตำแหน่ง
พนักงานขับรถ
ค่ะ
<laughs>
กับพนักงานถือของ
อ๋อ ใช่ใช่ฮะ
เรียกชุดประจำตำแหน่ง ถ้าสีนี้แปลว่านั่นพนักงานขับรถ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปซื้อสีน้ำตาลไว้เยอะ
จะได้ขับรถบ่อย
ๆ พริกหวาน
พริกหวาน
ลูกแล้ว
เมื่อวันก่อนก็ซื้อ
นี่
ลูกมันไปค่ะ จะเอาไปผัด กับลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาภูเก็ตที่มีชื่อเสียงโด่งดังรอแม่ออฟไหมเนี่ย ลูกชิ้นปลาภูเก็ตแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาภูเก็ตลูกชิ้น
ย่านกบอกว่ารอไม่ออฟแล้วนะคะ
เราไม่ออฟมาเนี่ย
ย่านกบอกว่าให้มาขุดมันได้แล้ว
ใช่ โอ้
ตอนนี้กำลังหาไม้เลื้อยนะคะ
แตงกวา
พวกถั่วฝักยาว ถั่วพู นี่ไง
ผักปังแดง
ถั่วฝักยาวไม้เลื้อย
หอมเลย
ปังแดง
นี่ไงปู่ต้อง มาซื้ออันนี้ หอมเลย
ปูปู
หอมเลย
ปูคะ ปูคะปู ปูหอมเลยหอมเลย ปูหอมเลย
มันไกลไปหน่อย
หอมเลยหอมเลย
หอมเลยยายต้อง
หอมเลย หอมเลย
ย่าต้องนั่งรถทัวร์ไปแล้ว
ทานแก้มมัน
หอมเลย
หอมตรงนี้แหละหอมเลย
ตามผอ.ไป
ฟักทองด้วยไหมคะคะ
หอมเลยผ่านจังหวัดเลย
ปังเอาผักปังสองถุงพอผักปังมันจะไปกินทุกอย่างมัน จ้ะใช่ ปลาสวย
มีต้นบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ ไม่คิดว่าจะมีต้นบลูเบอร์รี่ในบ้านเรา เพราะบ้านเราอ่ะเป็นเมืองร้อน เนาะ
แต่ป้าเพิ่นบอกว่าบลูเบอร์รี่ชอบแดด
ชอบแดดค่ะเป็นไม้แดด
แสดงว่าเป็นพันธุ์ที่ชอบแดด
ใช่ค่ะ
มันคือมีลูกจริงๆ แล้วก็แบบลูกเยอะมากเลยพี่หนิง
ทานได้เลย
ชิมได้ไหมคะ
โอ้ ต้นเท่าไหร่ฮะเนี่ย โอ้
นี่ขอแม่ค้าชิมหนึ่งลูก
เอาไปปลูกได้
น่าจะลูกนี้ลูก แบบว่าดู น่าจะนิ่มๆหน่อย
อืมนี่
อืม เปรี้ยวๆหวานๆหอม
เหมาะเอาไปทำแยมได้ อ๋อสายพันธุ์ไทย
ไทย
เก่งเนาะ
สายพันธุ์หนึ่งแอปเปิลเตี้ย
ๆคือกล่องเล็กๆเขาก็ขายกล่องละตั้ง
อุ้ยจับแล้วหลุดเลยอะ
<laughs>
หลุดง่ายง่าย
สุด ลูกเยอะ
น่าจะวางแผงเปิดแผงขายหน้าบ้านด้วย
เปิดขายหน้าบ้านเลย
<laughs>
ย่านกจะบอกว่าสีน้ำตาลเหมือนกันแล้วนะคะ
เริ่มเป็นศิษย์เดียวกันแล้วใช่ไหมคะ
ศิษย์วัดเดียวกันปู่บอก
ศิษย์วัดเดียวกันแล้ว เริ่มเป็นศิษย์เส้าหลินเหมือนกันแล้ว
นี่
โอ้เยอะมากเลย
เป็นสวน มะเขือกลิ่นทุเรียนเมย์ เฮ้ย
รู้สึกว่า
เมื่อกี้ กล้วยไม้กลิ่นทุเรียน
คันนี้จะมีกลิ่นทุเรียน
จีนะครับเจ้าของร้านลดให้ย่านก เป็นร้อยเลยอะ
รถไทย160 บาท168 บาท
ย่านกไม่เอาไปด้วยนะเอาเป็น
ต้นดาวเรืองดอกดาวเรืองเราจะได้เจริญรุ่งเรือง
ต้นไม้แทน
มาเอาดินดำเพิ่มนะคะ
ดินดำเป็ดถุงร้อย
8 ถุงร้อยนกน้อยนำโชคนะคะ
ต้น
แต่ปู่บอกตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้ใหญ่กว่า เนี่ยลุงเน่งมาดูต้นนกน้อยนำโชค
อ๋อนี่ไง ต้นที่พี่เขาบอก
อันนี้ต้นหางนกยูง
ต้นอะไรครับพี่นก
นกน้อยนำโชคเนี่ยค่ะ
เหมือนนกไหม
เขาจะเป็นตัวนกเยอะแยะ
เหมือนอ๋อใช่ใช่ เออ
เมื่อก่อนก็ไม่รู้มีท่านอาจารย์ท่านหนึ่งท่านมาซื้อบ้านในหมู่บ้านแล้วท่านบอกว่า
แปลก อืม เหมือนจริงๆไหม
ขอเอาต้นไม้มาให้คุณน้องน้อยต้นอะไรคะอาจารย์ต้นนกน้อยนำโชคจริงๆเหรอจริงๆค่ะนี่ค่ะเขาอยู่เป็นครอบครัวนี่
ครับ
ลุงเน
เมซูมดูหรือยัง
ซูมแล้ว
นี่เขาอยู่เป็นครอบครัว
เนี่ย FC
ซูมแล้ว
เนี่ยฮะ
นี่
เนี่ยเห็นเป็นหัวเลยหัวหาง
เขาอยู่เป็นครอบครัว
เนี่ยหางออกมาเนี่ย เนี่ยเยอะเลย
อยู่ครอบครัว
อยู่เป็นครอบครัว
เนี่ย
<laughs> ครอบครัวสี่คนไงครอบครัว พ่อเหน่งไม่มี
FC มาดูนะฮะที่ร้านเขาวางไว้เฉยๆนะ
เนี่ยพี่เหน่งรู้ไหมว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ในกระถางต้นใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วเราก็ดูกระถาง
ตอนแรก ไปดู กระถาง
แล้วไปทางขวาคือราก
ทางขวานี่คือรากซอนไซออกมาเห็นไหม
อุ้ยรากหนามากเลยอะต้นนี้กี่ปีคะพี่
ปีกว่า
ปีกว่า
โอ้
เหลือ40 บาทได้
ปีกว่าสมัยที่เขาเล่นกันแพงๆนะ
เหรอ
ต้นแบบอย่างนี้แหละ
ปู่ไปเก็บเอามาจากบริษัทเนี่ย
อ๋อ
เหล็กบ้องอ้อย
อืม พวกอ้อย
กาแฟ กอไก่สระอาสระเอนะคะฟอฟัน
เหล็กบ้องอ้อยเขามาดัดเป็นตัวอักษร
ตอนนี้เราอยู่ร้านกาแฟ เหมือนเป็นลักษณะ
ในตลาด
อ๋อ
ต้นไม้
อันนี้เป็นเหมือนเป็นร้านหลายๆร้าน
ใช่
แล้วก็ให้คนมานั่งทานข้าวกินขนมกินอะไรกันได้นะฮะก็ตกแต่งสวย
ค่ะ
เมื่อกี้ย่าทิพย์เมื่อคืนย่าทิพย์เอาป๊อปคอร์นมาให้นะคะป๊อปคอร์นนั่งกินมาแล้วอ่ะห่างก็เลยอ๋อและของหวาน
ไปอืดอยู่เนี่ย
มันเป็นป๊อปคอร์นในพุง
ที่ยานกบอก
ๆฮะ
ดูสิ เห็นไหมสังกะสีที่เขาไปตัดเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อ๋อ
แล้วก็ทำฝ้าไงลูกเนี่ยเท่าไหร่ลูก
สังกะสี
น้ำตาลหยอดถ้าไม่น้ำตาลก็ยาพาราเซตามอล
อืม
แบบธรรมดาธรรมดาแต่โอเคดูดี ดูน่ารักเก๋ไก๋
เจ็ดโอ เงาไหมฝั่งนู้นเงาไหม
ฝั่งนู้นร้อนไหมคะ
ฝั่งนี้ร้อน
สวยค่ะสวยค่ะสวยค่ะ
ฝั่งนี้ก็อยากจะถ่ายฝั่ง
เย้ อิจฉาไหมคะคนอยู่กลางแดด
<laughs>
เดี๋ยวจะว่ายน้ำไปหานะ
รูปมาลงเยอะ
เนี่ย วันนั้นถ่ายไปให้ปู่สามย่าหน่อยดูอะค่ะ สวัสดีปู่สามย่าหน่อยหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปู่สามย่าหน่อยนะคะ มาให้ดูสระอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเมเดย์กลับไปก็จะได้เอาไป present ให้คุณปู่กับคุณย่าชมว่าแผนต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ที่อำนาจเจริญค่ะ คุณปู่คุณย่า สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเมย์
วันนี้เรามาทานอาหารกลางวันนะคะ ที่ร้านตามสั่ง แต่ว่าย่านกเนี่ย มีเมนูพิเศษคือผัดหมู
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูใส่ใบยี่หร่าซึ่ง เมนูจานนี้ของย่านกเนี่ยต้องมาเป็นต้น
แม่ค้า
เพราะว่าที่ร้านไม่มี
<laughs> ใบยี่หร่า
ที่ร้านไม่มี
ที่ร้านไม่มีใบยี่หร่าเราก็เลยจัดการ นี่
ซื้อมาเป็นต้นเลย
ถึงมาเป็นต้นเลยค่ะ คุณพี่ขา
ตลาดสดอยู่ใกล้
<laughs>
เผื่อคุณพี่ไว้เลยเผื่อมีคนอื่นมาสั่งนะคะ คุณพี่ ให้ไว้ทุกยอดเลยค่ะ คืออะไรคะเนี่ย เหมือนกันเหรอคะ
นี่
แกงเนื้อสองใช่ไหมคะ กะเพราเนื้อใบยี่หร่าสอง
เอากะเพราหรือว่า
ไอเนี่ย
นี่นะ FC
อ๋อย่านกกินพริกแกงใบยี่หร่า
อ๋อ เกิดมาไม่เคยเจอนะ FC เนี่ยมา
หนูบอกแล้วว่าให้พี่สั่งเมนูเดียวกับย่านกไหมล่ะ
เกิดมาไม่เคยเจอนะไปที่ร้านขายกับข้าวแล้วเขาไม่มีที่เราสั่งนะเราเดินไปเลยไปเอาที่ต้น
ปกติเราจะบอกว่าถ้าแม่ค้าบอกว่าไม่มีเราก็โอเคเอาอย่างอื่นย่านกบอกว่าไปเอาต้นยี่หร่ามา
<laughs> ร้าน เออ <laughs>
แล้วใครเป็นคนไปเอารู้ไหม
ปู
ปู่เคิมค่ะ
ค่ะ ปูที่น่ารักเสมอ
คือเสื อย่านกอยากทานอะไรก็แก้ปัญหาได้
ได้
ทุกเรื่อง นี่ขนาดว่าเรื่องกับข้าวนี่ก็แก้ปัญหาได้
แก้ได้
ไม่ใช่ว่าอ่ะ ไม่มีก็เดี๋ยวเอาอย่างอื่นแต่แม่นกคือทำไงถึงจะได้กิน แม่นกคิดอย่างนั้นไงนี่สไตล์ของเราคือ
ปู
ย่านกเอาไว้ตรงนี้เนาะ
เอาไว้ตรงนี้
แล้วเวลาไม่พอใจกินสดๆก็เด็ดกินเลย
จะกินเลย
นะ
แนมได้เลย
นี่นะฮะ
เฮเวล
พริกแกงใบยี่หร่า
ใช่ค่ะ
ที่มาจากตรงนี้
มาจากตรงนี้นะฮะ
ที่รารถร้อนแรง
ที่ผมอึ้งเนี่ยไม่ใช่อึ้งเมนูเท่าไหร่นะเมย์แต่พี่อึ้งในการแก้ปัญหาของย่านก
ต้องได้กิน
ต้องได้กิน แล้วก็หาวิธีแก้ไขให้ได้อ่ะ ถ้าอย่างเราก็อ๋อไม่มีอะไรครับ
อืม
เอาพริก
แล้วเด็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปปลูกต่อที่บ้านได้ด้วย
เอาก็เด็ด นั่นแตกมาเต็ม
แตกไปอีกรอบ
ฝาพริกมานี่ค่ะจะถามอะไรครับปู่
ย่าเรียกว่ากะเพราเลยนะ
กะเพราควาย
แล้ว
กะเพราควาย
แล้วอร่อยไหมย่าเนี่ย
อร่อยมากค่ะปู่
กินกินกินอะไรนะ
กินกะเพราควาย อร่อยมากค่ะ อร่อยแล้วก็คุณพี่เขาทำอร่อยคราวนั้นเราก็มาทานก็อร่อยแต่ว่าไม่มีกะเพราควาย
อร่อยมากค่ะกะเพราควายเหรอ
ค่ะ
ข้าวอร่อยนะกะเพราควายอร่อย
อร่อยค่ะกับข้าวก็อร่อยค่ะคุณพี่
เออถ้าตั้งเป็นเมนูกะเพราควายก็เด่นอยู่นะ
ค่ะ
อืมเด็ดเลย
ใช่ค่ะ
ผัดหมูกะเพราควาย
ปลาตัวผู้
อ่า
ปลาที่มีแต่ตัวผู้
มันต้องมีเอกลักษณ์บางอย่าง
ใช่
หึ
มันต้องมีเอกลักษณ์บางอย่างที่เราจะรู้ว่ามีแต่ตัวผู้ นะเราไปดูกัน
ต้นไม้ที่สวยแล้วก็เนื้อไม้สวยงามมาก เขานิยมไปทำเฟอร์นิเจอร์ ออกมาก็จะเป็นรูปแบบของต้นแบบนี้เลยเขาจะเป็นภูสวยงามเลยคือต้นกันเกลา
อืม
ดอกหอม แล้วก็เนื้อไม้สวย เวลาเขาถากเปิดเข้าไปที่เนื้อไม้อ่ะเขาจะสวยงามมากเลย ทดลองเปิด search เข้าไปดู นะคะว่าเนื้อไม้โต๊ะเฟอร์นิเจอร์กันเกลาสวยแบบไหน ด้วยค่ะ ต้นกันเกลา
เราเคยซื้อไปปลูกอยู่เนาะเมย์เนาะ
คนละฝั่ง
คนแรกที่มาเล่นอ่ะอันนี้มาก่อนเลย
เคยกล่อมลูกไหม โยนยาวเอ้ย ข้าวกินกล้วย มารับมังกรด้วยมาช่วยกันโยนยาวเอ้ยมารับมิเกลด้วยมาช่วยกันโยนยาวเอ้ยโยนยาวเอ้ยเพลงกล่อมลูกโบราณ
อยากให้แม่ย่านกไปกล่อมเลย รับรองไม่นอน
มองตาแป๋ว
อุ้ยแม่กล่อมแต่เอเอ
เดินน้ำตาจะไหลใส่หน้าจะน้ำตาจะไหลใส่
เพราะนะหนูว่ามังกรมิเกลโชคดีให้ได้ฟังย่านกร้องกล่อม
เพราะ
อ้าวปูมีเรือด้วยเรือด้วย เนี่ยเป็นความฝันของเราแหละเรามีสระอยู่แล้วใช่ไหมคะที่ทุ่งแสงทองมังกรมิเกลแลนด์น่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยเราสามารถที่จะ
ทำอย่างนี้ได้
มันที่นั่งกว้างแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแข็งแรงเพราะปกติอะถ้าเราไปเล่นที่ไหนเมย์ก็กลัวมัน
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> ปุ๊บลงไป
ที่นี่เขาเป็นโรงเลื่อยรักไทยโรงเลื่อยเก่าที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดพิษณุโลกเพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะเห็นอาคารโครงสร้างต่างๆเนี่ยของเฮียเขาแข็งแรงมากเลย เรียกว่าเป็นต้น <laughs> เป็นเสาเป็นต้นๆเนี่ยค่ะเป็นตุงเป็นต้นๆเลยค่ะสวยงาม
คือไม้เป็นไม้จริงๆนะ
ใช่ค่ะไม้เป็นไม้
เนี่ยที่นั่งเขาก็สามารถวางเก้าอี้กาแฟได้เห็นไหมไม่ตก
ใช่แผ่นหนามากเลย
มันไม่ตกเลยอือหือ <coughs>
แล้วปุ๊บ
อยู่หลังย่า
คุณถามอะไร
ผู้กำกับ ผู้กำกับ
ปู่จะถามอะไรเหรอคะ อันนี้เหรอ
หมุนหมุนไปด้วยย่าหมุนหมุนด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าล้อเกวียนเขาไว้เทียมควาย
นี่ก็กะเพราควาย
เมื่อกี้
เมื่อกี้ก็กินกะเพราควาย
พอดีเลยย่านี่เมนูหน้า
<laughs>
หาไม่ได้
ล้อเกวียน
มาเอาตรงนี้นะ
สมัยก่อนเขาก็จะใช้วงล้อเนี้ยแล้วก็โยงเขาเรียกว่าโพงน้ำขึ้นมาจากในบ่อเขาก็จะเอาเชือกติดอย่างนี้แล้วเขาก็จะหมุนอย่างนี้ไม่ต้องไปสาวเชือกขึ้นจากบ่อน้ำเขาก็จะเอาเชือกมัดแล้วเขาก็จะอย่างนี้เชือกเขาก็จะหมุนหมุนที่นี่ค่ะขึ้นเอาน้ำขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยคนก็ยืนอยู่แค่นี้ค่ะ
เชือกก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะเชือกก็จะพันอยู่ตรงนี้แล้วก็โพงน้ำขึ้นมาเพราะว่าเขา
อืม
จะเซาะวงบ่อลึกลงไป40-50 วงแล้วก็ชาวบ้านก็จะมายืนคอยคิวเพื่อตักน้ำเพราะว่ามันเป็นน้ำซึมมาจากใต้ดินสมัยก่อนนะคะที่อยู่กลางทุ่งกลางท่าเนี่ยเขา จะซุดบ่อลงไปนะคะ20-30 วงแล้วก็ พอไปโพงเชือกขึ้นมามือมันจะบาดเจ็บเขาก็เลยใช้อันนี้ล้อเกวียนโบราณนะคะทำอย่างนี้ หมุน ก็ช่วยกันผู้ชายเขาก็ยืนหมุนผู้หญิงก็คอยโพงน้ำไปรอคิวน้ำจนได้ลูกกันหลายคนเลยค่ะ
อืม อ๋อ <laughs> เออจีบกันใช่ไหมครับ
อ๋อ
น้องเมย์งง
โอ้
จุดโซเชียลเมื่อก่อน
เหรอ
<coughs> ใช่เป็นโซเชียลยุคเริ่มต้น
แบบว่า จุดนัดพบสาวอะเหรออ๋อ
นัดพบสาว ยุคต่อมาคือโรงหนังไง
อ๋อ
ใช่
สวยไหมคะปู่
สวย
ย่าน่ะ
<laughs>
ย่าคิดดูก่อน
คิดดูก่อน
คิดอีกละ
เมื่อวานก็ถามมังกรแม่สวยไหม มังกร
เห็นมองหน้า
<laughs>
จะสวยงาม
อืม
เดินเข้าไป
สวยนะย่านะ
ชอบรายละเอียดนะคะดู มีหญ้าตรงขอบแล้วก็
ทำละเอียดดีนะ
ค่ะ
มีเฟิร์นตรงขอบ
เฟิร์น
ค่ะ
ตรงไหนะ
เฟิร์นนี่กว่าจะได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลานานนะเนี่ย
ค่ะ ต้องใช้เวลานาน
ต้อง
คืออากาศต้องได้
ครับ
ต้องชิม
ความชื้นต้องได้อากาศต้องได้ สมัยก่อนนี้เวลาเราไปอบรมลูกเสือชาวบ้านเนี่ย เราก็จะให้ทำประกวดสวนถาด คนก็จะเข้าป่าหาเนี่ยมาทำสวนถาดกัน แล้วก็
อืม
อืม
ไปเก็บพวกนี้มาทำเหมือนต้นข้าวแล้วก็นี่มาทำเหมือนข้าวขึ้นอะไรเงี้ยก็จะไปหา
อ๋อ
พวกเฟิร์นอย่างเงี้ย
อย่าเหยียบหญ้า
อย่าเหยียบหญ้า จะบอกเสมอว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆน้อย
อันนี้อยู่เป็นครอบครัว
อ๋อ
อันนี้อยู่เป็นครอบครัวแน่เลย
ๆค่ะ
ย่าลองเข้าไปดู
ก็ไม่ได้
พาไปดูกันเลยนะ
หาคำตอบไว้ให้ปู่อีกแล้วเนี่ย ปู่ไม่ค่อย
นัดหมาย
อ๋อ
อันเนี้ย
อันนี้เอาไว้ทำอะไรย่า
เอาไว้ให้ควายกินค่ะ
<laughs>
ย่าอย่ามองมาทางนี้เยอะ
ก็ฟางไง ฟาง มันหลายวัตถุประสงค์หลายประโยชน์เอาไปเดี๋ยวนี้เข้าไปทำที่นั่งเล่นก็ได้ แล้วก็เอาไปหมกโคนต้นไม้นะคะไปปูไม่ให้หญ้าขึ้นให้พื้นที่ร่มเย็น แต่ว่าโดยปกติแล้วเขาไว้เลี้ยงควายค่ะปู่ <laughs> ปู่อยากได้คำตอบ ที่นี่เขาเลี้ยงแต่ปลาตัวผู้ ไม่มีปลาตัวเมียืเลย
อ ม
ปู มีแต่ปลาตัวผู้ล้วนๆเลย รู้ไหมคะ แต่ปลาตัวผู้ไม่มีปลาตัวเมียเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะอะไรย่า
เพราะว่าเขาชื่อปลาคราฟเขาไม่ใช่ปลาค่ะ เขาเป็นปลาคราฟ เนี่ยค่ะตัวใหญ่เขาโตมากตอนนั้นเรามายังเล็กๆอยู่เลย
น้ำ
สวยน้ำใสมาก
ค่ะเพราะเขาจะมีตัวฟอกอากาศตลอด ถ้าหากว่าที่เขาไม่สบายหรือเขากินอาหารเยอะท้องอืดเขาก็จะไปอยู่จุดนั้น
ครับ
เขาก็จะไปอยู่ตรงนั้นสักพักนึงเดี๋ยวเขาก็ออกมาได้
โอ้
คือเขาพักผ่อน
อะไรอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เขาเนี่ยท้องเขาไข่มากเลย
คือปกติแล้วถ้าเป็นปลาตัวเมียค่ะน้องเมย์เขาก็มีไข่กระท้องโตอยู่แล้วไง
อ๋อ
ทีนี้ก็ไปกินอาหารเข้าไปเยอะก็ไข่ตัวเองกับอาหารนะไปเบียดกันจนแบบพุงแน่นพุงเลยค่ะเขาก็จะอึดอัดเขาก็จะอย่างเงี้ย
อืม อืม คือเหมือนตอนท้องอะเนาะ
ค่ะใช่
ตอนท้องเวลาท้องใหญ่แล้วกินปุ๊บหายใจไม่ออกอะ
ใช่ไหมคะ แน่นหน้าอก <laughs> เนี่ยแหละค่ะอาการนี้เลย
อืม
อาการกินเยอะ แกกินแล้วเขาแถวนั้นเขาไปอยู่เขาก็ปล่อยเอาตัวน้อยมาไว้กับย่าแห้งกันหมด
เดินมาดูปลาคาร์ฟนะ FC ระหว่างที่เดินมาก็จะมีจุดให้แวะชม หลายอย่างเลย
นี่
คือสำคัญนะฮะ
เป็นท่อนๆเลยนะคะ
คือเวลาไปเที่ยวเนี่ยถ้าไปแล้วมันมีแค่จุดจุดเดียวเนี่ย มันก็จบนะเมย์เนาะ
ใช่
มันต้องมีแบบว่าระหว่างทางเนี่ยต้องมี ดึงคนให้อยู่ให้ได้นะ
แต่ว่าจุดเนี้ยต้องเป็นคนที่ชอบต้นไม้ด้วยนะ
เหรออ๋อ
ถึงจะกลับเข้ามา
สำหรับคนที่ชอบต้นไม้ด้วย
ใช่
เราก็เสิร์ฟตรงนี้ให้เขา
อืมถ้าคนชอบต้นไม้ก็จะชอบมาก
เดินเดินเดินชม
ได้
โอ้เมย์
กินทุเรียน
รสกลิ่นทุเรียน
หอมอ่ะ
โอ้ย่านกนะฮะ
ไม่เวียนค่ะชอบค่ะ
ย่านกว่าอะไรนะ
เวียนหัวไหมลูกไม่เวียนค่ะชอบค่ะ
แสดงว่า พี่ว่าตอนแรกพี่ไม่ได้ค่อยได้กลิ่นอะไรอะ
ก็ถึงว่าย่าหนูถามว่า เอามาด้วยหรือเปล่าทุเรียนไปตามปู่ไป
พอพี่ได้กลิ่นแล้ว
เราจะได้ไปช่วยเอาต้นไม้ลง